บทที่ 83 เข้าร่วมสำนักถังเส้นทางของกู่เย่ เขาซาบซึ้งใจอย่างยิ่งที่เสื้อเกราะไทเทเนียมเมคาหลอมได้รับการปกป้อง เขายังสังเกตเห็นว่าพลังโจมตีของหญิงสาวค่อยๆอ่อนลงซึ่งน่าจะเป็นผลมาจากการใช้พลังวิญญาณที่เพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลให้พลังโจมตีของเธอลดลงตามไปด้วยเธอไม่ใช่ปรมาจารย์วิญญาณประเภทพลังจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอกำลังบอกอะไรมากมาย อย่างไรก็ตามการที่ปรมาจารย์วิญญาณประเภทควบคุมแหวนแรกมีพลังโจมตีเช่นนี้ช่างน่ากลัว หากเขาไม่ทำลายหม้อปรุงยาของเธอเขาคงไม่สามารถต้านทานมันได้ ถังอูหลินลุกขึ้นยืนหญิงสาวหายไปแล้วแต่เขาก็ยังคงอยู่ที่เดิม เขาผ่าน2ระดับแล้วแต่การประเมินยังไม่จบหรือถังอูหลินสงสัย การประเมินขั้นสูงระดับแรกเตรียมพร้อมขั้นสูง อัปเกรด แสงวาบขึ้นและร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากอากาศเธอคือหญิงสาวคนเดิมแต่ดูโตขึ้นเล็กน้อย ทันใดนั้นถังอูหลินก็เห็นแหวนวิญญาณสองวงลอยขึ้นจากเท้าของเธอ แสงวาบวาบถังอูหลินก็เดินโซเซออกมาใบหน้าช้ำเขียวซีดดูน่ากลัวอย่างที่สุด ทว่าเมื่อโผล่ออกมาก็เห็นเซี่ยเซี่ยยืนอยู่ไม่ไกลนัก ท่าทางไม่แข็งแกร่งไปกว่าตัวเขา สีหน้าของเขาดูอัปลักษณ์ยิ่งกว่าเดิม เจ้าผ่านกี่ระดับแล้วถังอูหลินถามโดยสัญชาตญาณ ใบหน้าของเซี่ยเซี่ยเริ่มมืดมนลง1. การทดสอบนี้ยากเกินไปคู่ต่อสู้แข็งแกร่งเกินไป ข้าไม่มีทางสู้ข้าเป็นฝ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงพลังระเบิดและความเร็วของนางเหนือกว่าข้า และฝีมือการต่อสู้ระยะประชิดของนางก็ยอดเยี่ยมมีดสั้นมังกรคู่ของข้าไม่มีผลกับนาง และนางก็เอาชนะนางจนไม่สามารถดูแลตัวเองได้ กู่เย่อยู่ไหน นางยังไม่โผล่ออกมาอีกหรือถังอูหลินถาม เซี่ยเซี่ยพยักหน้านางยังแข็งแกร่งที่สุดเจ้าผ่านกี่ระดับแล้ว ถังอูหลินพูดด้วยรอยยิ้มแห้งๆสองข้าเดาเอาแต่ข้าต้องฝ่าด่านที่สองไปข้าแข็งแกร่งกว่า อูจางคงยังคงยืนอยู่แต่ต่างจากแท่นยกระดับวิญญาณ จอภาพขนาดใหญ่นะที่แห่งนี้ไม่สามารถแสดงทุกสิ่งที่พวกเขาทำในระหว่างการทดสอบได้พวกเขาจึงทำได้เพียงรอ1 นาทีผ่านไปทันใดนั้นกู่เย่ผู้ซีเซียวก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้า ทั้งอูหลินบังเอิญเผชิญหน้ากับเธอและเห็นแววตาตกใจฉายชัด เจ้าผ่านมากี่ด่านแล้วคราวนี้เป็นเซี่ยเซี่ยที่ถาม ขั้นสูง2ด่านสุดท้ายยากมากข้าสอบตกด่านแรกแล้วเจ้าล่ะ ทั้งอูหลินและเซี่ยเซี่ยเงียบงันการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นช่างน่าหงุดหงิดเสียจริง วู้ฉางคงหันกลับมามองทั้งสามคนแล้วพยักหน้ามานี่ ทั้งสามเดินมาหาเขาเซี่ยเซี่ยก้มหน้าลงเขาทำผลงานได้แย่ที่สุดและคิดในใจว่าตัวเองอาจถูกตำหนิ ทันใดนั้นก็มีแสงว่าปรากฏขึ้นทั้งสามรู้สึกถึงความผันผวนของมิติอย่างรุนแรงอีกครั้งและหายลับไปในอากาศ เมื่อแสงวาบอีกครั้งพวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้นในที่ที่ดูเหมือนห้องทำงานพื้นที่กว้างขวางกว่า200ตารางเมตร โต๊ะทำงานขนาดใหญ่ตั้งอยู่ด้านหลังและโซฟาหนังสีขาวถูกจัดวางอย่างเรียบร้อย นั่งลงข้ามีเรื่องต้องคุยกับเจ้าวูฉางคงชี้ไปที่โซฟา ทั้งสามรู้สึกสับสนเล็กน้อยแต่พวกเขาก็ยังคงนั่งอยู่บนโซฟาสามที่นั่ง วูฉางคงนั่งลงตรงข้าม การสอบวันนี้คงเป็นเรื่องแปลกสำหรับเจ้าระหว่างการสอบ เจ้าต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ในระดับเดียวกับเจ้า ข้าต้องบอกเจ้าว่าคู่ต่อสู้ที่เจ้าเผชิญในหอวีรบุรุษล้วนเป็นปรมาจารย์วิญญาณตัวจริง เนื่องจากพวกเขาถูกจำลองขึ้น พวกเขาจึงแสดงพลังได้เพียงประมาณ 70% ของพลังที่แท้จริง เจ้าคิดว่าพลังของเจ้าเทียบกับพวกเขาได้อย่างไรปรมาจารย์วิญญาณตัวจริงนั้นหรือ ทั้งอูหลินนึกถึงวิญญาณแฝดที่เขาเผชิญหน้าทันทีจิตใจของเซี่ยเซี่ยนึกภาพหญิงสาวร่างสูงงดงามหน้าทึ่งเอวที่ยืดหยุ่นราวกับธนูยาว กู่เย่นึกภาพชายหนุ่มผมดำผู้มีแววตาแวววาวประหลาด เขาคือคนที่เอาชนะเขาได้อย่างง่ายดายในด่านสุดท้ายความรู้สึกที่ได้ต่อสู้กับเขาช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ข้าพาเจ้ามาที่นี่ด้วยสองเหตุผล ประการแรก เจ้าใกล้จะถึงขีดจำกัดระยะดูดซาบบนแท่นวิญญาณสู่สวรรค์แล้ว หลังจากพยายามอีก 2-3 ครั้งเจ้าจะไม่สามารถฝึกฝนที่นั่นต่อได้ ดังนั้นเจ้าจึงต้องการสถานที่อื่นเพื่อฝึกฝนการต่อสู้จริงการต่อสู้ในหอวีรบุรุษนั้นสมจริงกว่า เพราะร่างกายของเจ้าเป็นฝ่ายได้รับความเสียหายแน่นอนว่าหากอาการบาดเจ็บถึงระดับหนึ่ง เจ้าจะถูกส่งตัวออกไปโดยอัตโนมัติต่างจากแท่นวิญญาณสู่สวรรค์ที่ร่างกายถูกทำลาย และจิตใจไม่ได้รับผลกระทบจากแรงกระแทกเจ้าสามารถมองหอวีรบุรุษว่าเป็นแท่นวิญญาณสู่สวรรค์ระดับสูงได้ ประการที่สอง ความสำคัญของการประเมินไม่ใช่การสอบปลายภาคเจ้าสอบปลายภาคเสร็จเรียบร้อย ระหว่างการจลาจลที่แท่นวิญญาณสู่สวรรค์แล้วและข้าได้กำหนดเกรดให้เจ้าแล้ว การผ่านการประเมินที่นี่หมายความว่าเจ้าสามารถเข้าร่วมได้ หากเจ้าตัดสินใจเข้าร่วมก็สามารถสะสมคะแนนและใช้หอวีรบุรุษเพื่อฝึกฝนในอนาคตได้ องค์กรเมื่อได้ยินสองคำนี้ประกอบกับลีลาการก้าวเท้าที่เขาแสดงออกมาต่อต้านผู้มีอำนาจในการฝึกครั้งก่อน ทั้งอูหลินก็ตระหนักได้ทันทีว่านี่คือองค์กรที่อูชางคงเคยเอ่ยถึงและปฏิเสธ เซี่ยเซี่ยและกู่เย่มองวูฉางคงด้วยความอยากรู้อยากเห็นอาจารย์วู่ก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเช่นกัน อาจารย์วู่องค์กรนี้ทำอะไรเซี่ยเซี่ยถามเขามาจากตระกูลที่มีชื่อเสียงและไม่สามารถเข้าร่วมองค์กรที่ไม่มีใครรู้จักได้ แต่เนื่องจากองค์กรนี้อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงทะเลจีนตะวันออกต้นกำเนิดจึงต้องถูกต้องตามกฎหมาย วู่ฉางคงถามว่าเจ้าเคยได้ยินเรื่องนิกายถังหรือไม่ นิกายถัง เพียงแค่เอ่ยถึงสองคำนี้ถังอูหลินและอีกสองคนก็ตัวสั่น นิกายถังนิกายถัง พวกเขาจะไม่เคยได้ยินได้อย่างไรในโลกนี้ คงมีคนน้อยมากที่ไม่รู้จักนิกายถัง ตำนานของนิกายถังมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแม้กระทั่งในปัจจุบัน อาจกล่าวได้ว่าเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดหลายเหตุการณ์บนทวีปโตลั่วมีความเกี่ยวข้องกับนิกายถัง ผู้ก่อตั้งนิกายถังเป็นบุคคลสำคัญที่ปกป้องทวีปนี้เมื่อ 20,000 ปีก่อนเทพในตำนาน สถาบันชเรกก็เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงเวลานั้นผู้ก่อตั้งนิกายถังเป็นผู้นำของเชรกเจ็ดปีศาจรุ่นแรก เพราะเขาเองที่ทำให้สถาบันชเรกและนิกายถังประสบความสำเร็จในการพัฒนา และตำนานมากมายเกี่ยวกับนิกายถังก็ถือกำเนิดขึ้น ในเวลานั้นเหล่าปรมาจารย์วิญญาณของทวีปนี้ถูกควบคุมโดยหอวิญญาณยุทธ ซึ่งมุ่งมั่นที่จะรวมทวีปทำลายล้างชาติและควบคุมทุกสิ่งภายใต้การนำของบรรพบุรุษตระกูลถังผู้นี้ เขาได้รวมกำลังของชาติและปรมาจารย์วิญญาณผู้ทรงพลังจำนวนหนึ่งเข้าด้วยกัน เพื่อต่อสู้ในศึกสุดท้ายกับหอวิญญาณและในที่สุดก็ได้รับชัยชนะ ตำนานเล่าขานว่าต่อมาเขาได้เป็นเทพแห่งท้องทะเลถือตรีศูลแห่งท้องทะเลและก้าวขึ้นสู่ความเป็นเทพ ทั้งอูหลินคุ้นเคยกับเรื่องราวของเขาเป็นอย่างดีเพราะบรรพบุรุษตระกูลถังผู้นี้เคยครอบครองวิญญาณย่าเงินคราม บนทวีปโต้ลั่วเจดีวิญญาณอาจไม่เป็นที่รู้จักของใครหลายคนแต่ตระกูลถังเป็นชื่อที่คุ้นเคย ตระกูลถังเคยเกือบสูญสิ้นไปในสมัยโบราณแต่ด้วยความก้าวหน้าของอาวุธวิญญาณ บุคคลในตำนานผู้เปี่ยมด้วยพรสวรรค์อันโดดเด่นได้ก้าวขึ้นสู่ความโดดเด่นในตระกูลถังโบราณ บุคคลผู้นี้เป็นผู้ก่อตั้งเจดีย์วิญญาณในปัจจุบันและกลายเป็นผู้ก่อตั้งวิญญาณ มรดกของเขาได้ปฏิวัติโลกแห่งปรมาจารย์วิญญาณ หลังจากรุ่งเรืองครั้งที่สองนิกายถังก็ไม่เคยเสื่อมถอยต่อมามีข่าวลือว่าพวกเขาค่อยๆหายไป หลังจากการย้ายถิ่นฐานของจักรวรรดิซิงหลัวและจักรวรรดิเทียนโต้ไปยังอีกสองทวีป ชื่อเสียงของนิกายถังเสื่อมถอยลงอย่างน้อยก็หลายพันปีแต่ตำนานของพวกเขายังคงอยู่ ดังนั้นเมื่อวู่ชางคงเอ่ยคำว่านิกายถังถังอูหลินและอีกสองคนจึงตกตะลึงอย่างยิ่ง เป็นไปได้ไหมว่าสถานที่แห่งนี้เป็นของสำนักถัง อาจารย์วู่สำนักถังไม่ได้หายไปไหนหรือบางทีอาจจะถูกย้ายไปยังอีกสองทวีปถังอูหลินอุทานด้วยความประหลาดใจ อูจางคงกล่าวว่าไม่สำนักถังไม่เคยหายไปจริงๆจริงอยู่ที่สำนักถังมีฐานที่มั่นในอีกสองทวีป เช่นเดียวกับเจดีย์วิญญาณแต่บนทวีปโต้หลัวสำนักถังมีมาโดยตลอดและเจ้าหน้าที่ของพันธมิตรก็รู้เรื่องนี้ เพียงแต่สำนักถังไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนักต่อโลกภายนอกเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกมองว่าโดดเด่นเกินไป เพราะชื่อเสียงของสำนักถังเคยโด่งดังมากบัดนี้เราอยู่ที่บริษัทในเครือสำนักถัง ห้องโถงวีรบุรุษเป็นระบบฝึกฝนที่สำนักถังพัฒนาขึ้นคนที่ท่านเพิ่งต่อสู้ด้วยคือสมาชิกของเชรคเจ็ดปีศาจจากประวัติศาสตร์สำนักถัง ความคิดของถังอูหลินแล่นพล่านึกถึงคนที่เขาเคยต่อสู้ด้วย ทันใดนั้นเขาก็ตระหนักได้คนที่ข้าต่อสู้ด้วยคือหนึ่งในเจ็ดปีศาจแห่งเชรค เพื่อนร่วมรุ่นเดียวกับอาจารย์แห่งเจดีย์วิญญาณเมื่อหมื่นปีก่อน เขาคือเซียวเซียวผู้ครอบครองวิญญาณหม้อต้มวิญญาณสามชีวิตและขลุ่ยเก้าหง เซี่ยเซี่ยพูดอย่างว่างเปล่าคนที่ข้าต่อสู้ด้วยไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเจียงหนานหนาน กระต่ายวิเศษแห่งเชรคเจ็ดปีศาจรุ่นนั้นหรือ ดวงตาของกู่เย่ปร่ามัวลงเล็กน้อยวู้ฉางคงเหลือบมองนางแล้วกล่าวว่าคนที่เอาชนะกู้เยเว่ได้ก็คือฮั่วอีห้าว ผู้ก่อตั้งและปรมาจารย์เดียวิญญาณระดับเซียนน้ำแข็งวิญญาณวงแหวนที่สอง ดังนั้นไม่ต้องท้อแท้ไปหรอก ผู้ที่เอาชนะเจ้าล้วนเคยเป็นตำนานและหากเจ้าสามารถพัฒนาฝีมือในหอวีรบุรุษได้ เจ้าอาจมีโอกาสได้เผชิญหน้ากับเจ็ดปีศาจเชรคผู้เป็นต้นแบบในอนาคต หลังจากได้ยินคำพูดของวู้ฉางคงถังอูหลินก็กลืนน้ำลายและกล่าวอย่างไม่ลังเลว่าข้าจะเข้าร่วม เขามีความปรารถนามากมายต่อนิกายถังเขาเติบโตมากับการฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ก่อตั้งนิกายถังผู้ซึ่งแบ่งปันจิตวิญญาณนักสู้ของเขา เขาคือไอดอลที่แท้จริงของเขาเมื่ออูจางคงประกาศว่าจะเข้าร่วมนิกายถังเขาไม่ลังเลเลย หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเซี่ยเซี่ยก็พูดว่าข้าจะเข้าร่วมด้วย วู้ฉางคงกล่าวว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจกลับไปถามครอบครัวของเจ้าได้เลย เซี่ยเซี่ยส่ายหน้าและกล่าวว่าไม่ข้าไม่อยากพลาดโอกาสนี้ อาจารย์วู้ข้าจะเข้าร่วมข้าเชื่อว่าข้าสามารถโน้มน้าวครอบครัวของข้าได้ สายตาของถังอูหลินและเซี่ยเซี่ยจับจ้องไปที่กู่เย่พลางสงสัยว่าเธอจะเข้าร่วมหรือไม่ วู้ฉางคงก็เช่นกันกู่เย่ทำผลงานได้ดีที่สุดจากการสอบเข้าวันนี้ อันที่จริงตราบใดที่พวกเขาผ่านการทดสอบระดับกลางหนึ่งครั้งพวกเขาก็จะมีโอกาสเข้าร่วมนิกายถัง และเป็นส่วนหนึ่งของนิกายนั้นการทดสอบครั้งต่อ ไปจะทดสอบพวกเขาจนถึงขีดจำกัด ขออภัยอาจารย์วู่อาจารย์อูหลินและเซี่ยเซี่ยดิฉันจะไม่เข้าร่วมกูเยกล่าวอย่างใจเย็น ดวงตาไร้ซึ่งความเสียใจใดๆราวกับกำลังเล่าเหตุการณ์ธรรมดาสามัญ ทำไมเซี่ยเซี่ยและถังอูหลินถามแทบจะพร้อมกัน กู่เย่ส่ายหน้าฉันมีองค์กรที่อยากเข้าร่วมอยู่แล้ว ดังนั้นสำนักถังจึงไม่เหมาะกับฉัน ทั้งอูหลินอยากจะพูดต่อแต่วู้ฉางคงห้ามไว้เอาล่ะทุกคนต่างก็มีความใฝ่ฝันของตัวเอง กู่เย่ตัดสินใจเถอะด้วยพรสวรรค์ของคุณคุณจะเปล่งประกายไม่ว่าจะไปที่ไหนในอนาคต ฉันจะจัดการฝึกปฏิบัติให้คุณต่างหาก ขอบคุณอาจารย์วู้กู่เย่พยักหน้า ทั้งอูหลินเดินเข้าไปหากู้เยเว่ด้วยความไม่อยากเชื่อพลางกระซิบกู่เย่นี่คือสำนักถัง สำนักที่มีมรกตกทอดมา20,000 ปีและความมั่งคั่งมากมายมหาศาล กู่เย่มองเขาดวงตาของเธอสว่างขึ้นในที่สุดแต่เธอก็ส่ายหน้าขอโทษนะอูหลินก่อนมาที่นี่ ฉันตัดสินใจเข้าร่วมเจดีย์วิญญาณแล้ว ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถเข้าร่วมองค์กรอื่นได้นี่เป็นข้อกำหนดของเจดีย์วิญญาณ ทั้งอูหลินตกตะลึงวู่ฉางคงเลิกคิ้วเจดีย์วิญญาณติดต่อกูเย่ตั้งแต่เมื่อไหร่พวกเขาลงมืออย่างรวดเร็ว แท้จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นช่วงจลาจลหรือระหว่างการฝึกฝนตามปกติบนแท่นยกระดับวิญญาณ กูเย่ก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและศักยภาพอันมหาศาลเหนือธรรมดาแม้แต่ทั้งอูหลินและเซี่ยเซี่ยก็เทียบไม่ได้การควบคุมหกธาตุซึ่งเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ไม่เคยมีมาก่อนเป็นพลังที่ต้องนับถือ และการควบคุมของกูเย่ก็ทรงพลังมากพลังที่เธอแสดงออกมานั้นเกินอายุขัยของเธอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจดีย์วิญญาณต้องแลกมาด้วยราคามหาศาลเพื่อให้เธอเข้าร่วม อันที่จริงการเข้าร่วมเจดีย์วิญญาณจะทำให้การเข้าร่วมนิกายถังเป็นเรื่องยาก วู้ฉางคงมองถังอูหลินและเซี่ยเซี่ยแล้วกล่าวว่ากูเย่พูดถูก ทั้งสำนักถังและเจดีย์วิญญาณล้วนเป็นองค์กรระดับแนวหน้าของทวีป องค์กรไม่ใช่สมาคมที่ให้เลือกได้เพียงองค์กรเดียวหากเลือกสำนักถังอนาคตก็ไม่สามารถเลือกเจดีย์วิญญาณได้ หากเจ้าต้องการออกจากสำนักถังเจ้าจะต้องคืนทุกสิ่งที่ได้รับมา รวมถึงวิชาฝึกฝนด้วย ดังนั้นเจ้าควรพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วจึงบอกข้า ถังอูหลินกล่าวโดยไม่ลังเลไม่ต้องคิดข้าอยากเข้าสำนักถัง มันเป็นความฝันของข้า ใช่การเข้าร่วมสำนักถังเป็นความฝันของเขามาตั้งแต่เด็ก เขาไม่อยากแยกทางกับกูเย่คู่หูแต่เขาไม่สามารถละทิ้งความฝันของตัวเองได้ เซี่ยเซี่ยมองไปที่ถังอูหลินจากนั้นก็มองไปที่กูเย่พยักหน้าแล้วกล่าวว่าอาจารย์วู่ข้าก็อยากเข้าสำนักถังเหมือนกัน เอาละหมดเวลาสำหรับการทดสอบวันนี้แล้ว หลังจากนั้นเจ้าจะต้องกรอกข้อมูลชุดหนึ่ง แล้วเจ้าจะได้เป็นสมาชิกนิกายชั้นนอกของนิกายถัง ข้าจะเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับนิกายถังให้เจ้าฟังทีหลังทั้งกฎเกณฑ์สิทธิประโยชน์และพันธะผูกพัน ระหว่างทางกลับถังอูหลินนั่งอยู่บนรถบัสจ้องมองไปในระยะไกลด้วยแววตาเศร้าสร้อย หวังจินซีจากไปแล้วจางหยางจือจากไปแล้วกู่เย่เลือกเส้นทางอื่นสหายของเขาจากไปทีละคน เขารู้สึกไร้พลัง ไร้เหตุผลที่จะโน้มน้าวการตัดสินใจของผู้อื่นหากนิกายถังไม่ใช่ความฝันของเขา เขาก็คงเลือกเส้นทางเดียวกับกู่เย่พวกเขาเคยเป็นสหายกัน แต่ตอนนี้ราวกับโชคชะตาได้กำหนดไว้ครอบครัวและมิตรสหายของเขากำลังจากไปทีละคน เหลือเพียงเซี่ยเซี่ยเซี่ยจะจากเขาไปด้วยในเร็วๆนี้หรือไม่ เซี่ยเซี่ยนั่งลงข้างๆเขาเกิดอะไรขึ้นเจ้าไม่มีความสุขหรือที่กู่เย่ไม่เข้าร่วม ถังอูหลินส่ายหน้าฉันแค่รู้สึกว่าคนรอบข้างจะจากไปทีละคน พ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วน้าเอ๋อไม่อยู่แล้ว จางหยางจือกับหวังจินซีก็จากไปเช่นกัน ตอนนี้กู่เย่เลือกเส้นทางอื่นแล้วบางทีฉันอาจจะถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังจริงๆก็ได้ เซี่ยเซียนยิ้มแล้วพูดว่าเป็นไปได้ยังไง เธอยังอยู่กับคุณเหรอเขาไม่ไปหรอก ทั้งอูหลินถอนหายใจบางทีในอนาคตเธออาจจะถูกบังคับให้จากไปก็ได้ ใครบอกว่าฉันจะไปทันใดนั้นเสียงของกูเย่ก็ดังขึ้นเซี่ยเซี่ยถูกดึงตัวไปข้างๆเปลี่ยนที่นั่งและนั่งลงข้างๆถังอูหลิน อารมณ์คุณเปราะบางมากกูเย่พูดพลางขมวดคิ้วมองถังอูหลิน ถังอูหลินตกตะลึงไปครู่หนึ่งอาจจะ กูเย่กล่าวว่า ข้าแค่เลือกที่จะไม่เข้าร่วมนิกายถังไม่ออกจากชนชั้นศูนย์ การเข้าร่วมองค์กรไม่ได้ส่งผลกระทบต่อที่อยู่ของข้าข้าจะไม่ไปและข้าจะอยู่กับเจ้าเสมอ เซี่ยเซี่ยโน้มตัวลงและพูดว่าถ้าเจ้าตัดคำว่าเจ้าออกเขาอาจจะรู้สึกสะเทือนใจมากขึ้น ออกไปจากที่นี่ทั้งอูหลินและกู้เย่พูดเกือบจะพร้อมกัน เจ้ากำลังรังแกเซี่ยเซี่ยดูไม่พอใจ ทั้งอูหลินยิ้มขอโทษนะกูเย่ข้าไม่โทษเจ้าจริงๆทุกคนมีทางเลือกของตัวเองข้าแค่รู้สึกสับสนเล็กน้อย เจ้าพูดถูกบางที่อาจเป็นเพราะการจากไปของครอบครัวข้าข้าจึงอ่อนไหวทางอารมณ์ข้าจะพยายามปรับตัว เซี่ยเซี่ยกล่าวปล่อยมันออกมาเมื่อถึงเวลาเช่นปล่อยให้ข้าตีเจ้า ทั้งอูหลินพ่นลมหายใจใครจะตีใครยังเป็นเรื่องต้องคิด ช่วงปิดเทอมเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่สุดของเหล่านักเรียนทุกคนถึงเวลาปิดเทอม1 เดือน ในที่สุดก็พ้นจากการเรียนและการฝึกฝนอันหนักหน่วงถึงเวลาพักผ่อนแล้ว ถึงแม้ตอนนี้พวกเขาจะเป็นปรมาจารย์ด้านวิญญาณแล้วแต่ก็ยังเป็นเด็กอยู่ ห้องเรียนศูนย์ก็ยังมีวันหยุดเช่นกันวันรุ่งขึ้นหลังจากที่พวกเขาไปเสวียนซื่อถังเหมิน กู่เย่และเซี่ยเซี่ยแยกย้ายกันไปหลังจากที่โรงเรียนปิดอย่างเป็นทางการ เซี่ยเซี่ยก็กลับบ้านไปเล่นตามปกติและกู่เยเว่ก็บอกว่าเธอจะกลับบ้านถังอูหลินเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ในหอพัก จะไปไหนกลับไปเมืองอ้าวไหล พ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วที่นี่ยังเป็นบ้านของเขาอยู่หรือเปล่าถังอูหลินยิ้มอย่างขมขื่น ที่เดียวที่เขาจะไปตอนนี้คือสตูดิโอตีเหล็กของหม่านเทียน บางทีการฝึกฝนและการทำงานเพียงอย่างเดียวอาจทำให้เขาลืมความโหยหาครอบครัวได้ เขาได้กรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนสำนักถังและส่งให้วู่ฉางคงเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการรอการอนุมัติจากเสวียนซื่อสำนักถังหลังจากได้รับการอนุมัติเขาจะเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการ